ฮัลโหล วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดระยองจ้ะ สถานที่เที่ยวคือทุ่งโปร่งทองค่ะทุกคน พอเราจอดรถเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมีบริการ เช่าไหมเขาเรียกเช่าหรือเปล่า รถสามล้อเข้าไปคนละแปดบาท แล้วก็เราอยากนั่งเรือชมวิวนะคะ ทุกคนคนละห้าสิบบาท สี่คนนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงสี่คนก็เหมาลำไปก็ได้จ้ะสองร้อยต่อลำจ้ะ ฟินมากวันนี้ฉันเหมาลำมาเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ จะนั่งทำถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเกรงใจใครฉันเหมาเรือมาแล้วค่ะ ว้ายทำไมมันสวยอย่างเงี้ยทอ
อ๋อ
นี่นี่นี่เขาจะบอกว่านี่บ้านร้างร้อยปี น่ากลัวจังเลยใช่ร้อยปีไหมจำไม่ได้แล้ว <laughs> เขาเล่าอะไรฟังมาคือจำไม่ได้แค่สมองสั้นมากเป็นปลาทองไปเนี่ย และพี่เขาบอกว่า หมอปลาเคยมาค่ะที่นี่ มันหลอนมากเลยแค่ผ่านแล้วก็รู้สึกขนลุกแบบขนลุกขนลุกมากไม่กล้ามองเข้าไปอะทุกคนกลัวเจอใคร
อยากรู้ต้องมานอนดูครับ
โผล่มาจากหน้าประตูเรากลัว
อ่า
อุ้ยยิ้มสู้ไว้ก่อนเนอะ แล้วก็ถามว่ามีผีไหม ถามคนขับเรือเนาะพี่เขาก็ไม่ตอบแต่พี่เขาตอบว่าอย่างเดียวคือหมอปลาเคยมาที่นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี อันนี้เป็นจุดเลี้ยงหอยนางรมที่เป็นเสาๆเนี่ยนะคะตอนนี้เขากำลังเพาะเชื้ออยู่ เขาเรียกว่า
เอ้ยนี่น้ำขึ้น
เพาะเชื้อหอยนางรมจ้ะ คือเธอฟินคุ้มบอกเลย
หนูมาทำอะไรจ๊ะ
ใคร มาตรงนี้แล้วไม่นั่งเรือบอกเลยพลาดมากทุกคน แล้วก็จะเจอนักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วยนะคะที่เขานั่งเรือมาด้วยนี่เป็นไงบรรยากาศสวยมากเป็นป่านะคะ ทุกคนนี่ดูสิ ฟินฉันชอบฉันชอบบรรยากาศแบบนี้มาก คืออากาศแดดร้อนนะทุกคนแต่พอเราเข้ามาอยู่นั่งเรือมาในป่าเนี่ยรู้สึกเย็นสบาย นั่งเรือลมพัดเนาะ เย็นมาก ไปแล้วเราก็ไปต่อจ้ะ ไปต่อที่จุดแลนด์มาร์คต่อไป คือคือ
ต้นไม้ นี่นี่คือระยองที่ระยอง
คืออะไร
ที่มา
พี่เขาจะพาไปจอดด
กุ้ง กางแข็งอูยู่ในน้ำอย่างเดียว
ค้างคาวแม่ไก่ค่ะทุกคน แบบ
ต้น
เต็มแล้วก็เยอะมากตัวใหญ่มาก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
เท่าแม่ไก่จริงๆ
ต้นโกงกางก็คือต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถึงแล้วข้างหน้านี่ทุกคน เราก็จะซูมให้ดูว่า เยอะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้จะถึงแล้ว นี่แหละ ข้างทางนี่แหละทุกคนป่านี้แหละ
เออมีความร้อนเหรอเต็มต้นเลย
ป่าแม่ค้างคาวจ้าเฮ้ยป่าค้างคาวแม่ไก่จะดูนี่นี่เห็นไหม
แต่บ้านเราก็มีนะ
เนี่ยบนยอดนะทุกคน
โคตรใหญ่
แล้ว ตัวใหญ่มากนี่เห็นไหมกระพือปีกปุ๊บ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 
แต่ต้นนี้เป็นจากไผ่หรือเปล่า ไม่ได้ดูดเลือดพวกสัตว์เลย
ทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือค้างคาวอยู่เต็มเลยนะทุกคน
อืม
นี่เองก็ไม่ใช่ตรงนี้เห็นไหม
แต่พี่ขับเรือบอกว่าช่วงประมาณเย็นๆมืดๆหน่อย ก็ เขาก็จะบินออกไปหาอาหารกัน
แต่ว่า
เยอะมากพี่เขาบอกมีแบบโอ้โห
ก็มี
แบบเป็นฝูงอ่ะ
เขาบอกแล้ว
เนี่ยดูสิ
ที่น้องก็คือปีกเพราะน้องตากแดดน้องร้อน
นี่เห็นไหม
อืมระบายความร้อนอยู่
และพี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ
เยอะมาก
คนกินจนเกือบสูญพันธุ์จนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามกลายเป็นสัตว์สงวนก็เลย
อ๋อผมว่า
เขาก็เลยเลิกกินกัน แล้วก็นี่เห็นไหมแล้วก็จะมีลูกหลานเต็มเยอะไปหมดเลยทีนี้เพราะว่าเขาเลิกกินกันแล้ว เนี่ยเห็นไหมพี่เขาน่ารักมากเขาก็ถ่ายไปอธิบายไปพูดไป เล่าให้ฟัง พวกเราก็ขี้สงสัยก็ถามไม่หยุดเลย ไปแล้วเราก็ไปต่อ ไปแลนด์มาร์คต่อไปก็คือจอดเทียบท่าที่จะเดินไปที่ทุ่งโป่งทองนะคะทุกคน
ใช่เหรอ
เดินไม่ไกลเดินประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรแต่ถ้าคุณอยากไปเรือดูเรือจากกี้ใช่ไหม อ่าพี่เขาบอกว่าเดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินไปต่ออีกเกือบสองกิโล <laughs> เราไม่ไปมันไกลเกินแต่ถ้าเราจะไปเราก็ รอแบบพาเด็กๆไปดีกว่าแล้วก็นั่งรถไปอะไรอย่างนี้ นี่พี่เขาก็จบให้แล้วจ้าเราก็ลงมาไหว้ศาลเจ้าพ่อแสนผู้กันนะคะ
อะไรอะ ปลาหลดเหรอ
เนี่ยอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าคือปลาอะไรเนี่ย
เหมือนปิงเลยอะ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกได้ไหมคะ เราก็ว่าปลาหลดใช่ไหม
อืม
ฮะหรือปลาเข็ม ปลาอะไรเรา เราไม่รู้อ่ะ เนี่ยก็มีจุดให้อาหารปลาด้วยนะแต่เราก็ไม่ได้ให้เนาะเพราะว่าเห็นมีน้องอีกคนเขาให้แล้วกลัวปลาจะอิ่มเกินไปแล้วก็เลยไม่ได้แวะให้เนาะเราก็เลยเดินไปต่อจ้ะ ดูธรรมชาติสองข้างทางเนาะอืม แล้วก็เราไม่ได้เดินไปตรงจุดหอชมวิวนะเพราะว่าเราเพิ่งลงมาจากเขาคิชกูฏเราปวดขามากเราก็เลยไม่ขึ้นหอชมวิวนะคะทุกคน เราก็เลยเลยไปที่
ขึ้นอะไรอะ
ทุ่งโป่งทองแล้วกันถ้าใครมาก็แวะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะทุกคนเราไม่ได้แวะดู
หอยอะไรไหนดูดิ
<laughs> เราเหนื่อย
เออก็ไปจับ
เหนื่อยแล้วแฟนเราก็อุ้ยดื้อ
เหรอ
คิดว่าหอยตายแล้วไปจับเล่นที่ไหนได้เขายังไม่ตายจ้ะทุกคน
ไหนลองจุ๊บดิ
เขาแค่รอเวลาน้ำขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยแต่น้ำมันจะขึ้นสูงถึงขนาดนี้หรอ
ไหนจุ๊บหอยดิ ที่มีกล้องโทรศัพท์ดีๆไม่ได้พกกล้องนี่มา
ไปไปต่อ โอ้ยหวัดกินค่ะทุกคน เสียงภาคก็จะมีการสืดมุงน้ำมูกเลยนะ เพราะว่า หวัดกินจ้า ไปไปต่อ
อืมเข้าเขตทุ่ง
เดินไปต่อจ้ะไม่ไกลหรอกเนี่ยเดินตรงช่วงนี้ก็ไม่ร้อนนะ เพราะว่าป่าเขาสูง นี่จ้ะ
สวยมากเลย
แลนด์มาร์คแบบสวยสวยมาก ถ่ายรูปก็สวยโธดูสิ อันนี้ก็ทางเข้าไปนะ ดูสิ เป็นไง เป็นไง สวยจ้ะ อืมนะเหวี่ยงกล้องนิดนึงเราจะไปติดหน้าคนอื่นเขา อืม ขอหลบนิดนึงนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะจ้ะช่วงนี้ ไปไปต่อ ถ้าติดหน้าใครมาขออนุญาตด้วยนะคะ
อืม
ทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะคะ
กำลังโตมั้ง
นี่ชมธรรมชาติสีเขียวผสมทองหน่อยๆ เราไปจนช่วง น่าจะเกือบเที่ยงหรือเปล่า อืม น่าจะสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงอะทุกคน ร้อนมากบอกเลยแต่เราสู้จ้ะ เราเที่ยวแบบไม่กลัวร้อนกันอยู่แล้ว แฟนฉันนี่ไม่จ้ะ <laughs> สงสารนาง บังคับให้ทากันแดดแต่ไม่ยอมทา ไม่จ้ะ นี่เป็นไง สวยแบบสุดลูกหูลูกตาเขียวไปหมดเราชอบฟิน
อ่ะอยากอยู่ในกล้องก็ไม่ว่ากัน
ดูสิ นี่ แล้วเราก็เดินมาอีกมุมหนึ่ง <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ เออ เขาเป็นอะไรไม่รู้คนเนี้ย <laughs> เขาอยากอยู่ในกล้องเออปล่อยครับปล่อยครับ
ทางออกแล้วกลับ บ้านได้ทีนี้
เออ เราก็จะกลับกันแล้วจ้า ทุกค
เย่เย่เย่
น
<laughs> น้ำปื้อ
ชอบจ้ะชอบ สิบให้เต็มสิบจ้ะ